ชอบมาเป็นปีแล้ว
รักเธอห่วงเธอถ้าใครมายุ่งจะต่อยเลยหลงเธออย่างจังแค่อยากไปนั่งข้างๆแค่อยากไปอยู่ใกล้ๆเธออยากให้รู้สักบ้างผู้ชายคนนี้รักเพียงแค่เธอเธอเป็นแฟนฉันฉันนั้นคงติดเธออยู่อย่างนั้นไม่ให้ใครจีบมอบความรักให้วันละนิดคิดแล้วก็มีความสุขและอยากเป็นคู่ชีวิตไม่คิดจะทิ้งให้เธอเป็นพยาน
แล้วเธอจะว่ายังไงล่ะ ลองมาคบกับเด็กอายุ 17 คนนี้ไหม จะไม่ทำให้เธอต้องผิดหวัง ขอเพียงแค่เธอจงเชื่อใจ ไม่อยากจะพูดให้ว่าความเธอจะพูดยังไงฉันก็ว่าตามแต่จะว่ายังไงเธอก็ช่างมันไม่ได้อยู่กับเธอในทุกๆวัน จากวันจันทร์จนอังคารหรือพุธศุกร์อยู่ด้วยกันจนจะตายถึงตอนนี้จะทุกข์อยู่ใครจะว่ายังไงอย่าไปใส่ใจ just careful จะบ่นกันไปทำไมจะทำยังไงในยุค
เป็นแฟนกันไหมถ้าเธอยังโสดกลัวใครจะเข้ามาจีบเธอรักฉันเธอได้โปรดฉันคอยเธอมานานแล้วก็บอกว่ารักเธอยังไม่ชัดจะพูดอีกทีนะชอบก็บอกว่าชอบให้บอกกี่รอบชอบมาเป็นปีแฟนกันไหมถ้าเธอยังโสดกลัวใครจะเข้ามาจีบเธอรักฉันเธอได้